สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดกันเรื่องเว็บไซต์นะคะ ในส่วนของการสร้างสินค้าเพื่อขายหรือ eCommerce นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เราก็เข้ามาที่ฐาน Database ข้อมูลเข้ามาที่แอปเว็บไซต์นะคะมันก็จะมีเมนู eCommerce นะคะ ในกรณีที่เพื่อนๆยังไม่มีเมนูนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาที่ configuration นะคะ แล้วก็กดมาที่แอปได้เลยนะคะ แล้วก็ค้นหาตัว eCommerce นะคะ แล้วเพื่อนๆก็กด install นะคะ อันนี้คือเรากดไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็ระบบก็จะสามารถ activate เสร็จนะคะ แล้วก็กลับมาที่หน้าเว็บไซต์ก็จะเห็นว่าจะมีเมนูตรงนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีตรงเมนูหน้าเว็บไซต์ของเราก็จะมีตัว Shop ขึ้นมาปรากฏขึ้นมาด้วยนะคะ แต่พอเราคลิกตรง Shop เข้าไปเราก็ยังจะไม่มีสินค้าอะไรนะคะ เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาสอนสร้างสินค้ากันนะคะ ตัวแถบ eCommerce นะคะ และเราก็จะมาสร้าง Product นะคะ ก่อนที่เราจะไปสร้าง Product เนี่ย เพื่อนๆจะต้องมาจัดกลุ่มสินค้าของเราก่อนนะคะ ว่ากลุ่มสินค้าเราอ่ะมีกี่ประเภทนะคะ ในที่นี้เราจะมาสร้างกลุ่มสินค้า Art Toy นะคะ โดยจะมี 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกจะเป็นกล่องสุ่มนะคะ กลุ่ม 2 ก็จะเป็นตัว figure ที่จะเป็นตัวใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมากดปุ่มสร้าง Product Cat หรือหมวดหมู่สินค้ากันนะคะ แล้วก็กด New เลยนะคะ กด New เสร็จเราก็จะมาสร้างเป็นตัว figure ตัวใหญ่ก่อนนะคะ ก็จะเป็นให้ชื่อกลุ่มของ Mega 1,000% เราใส่ชื่อเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนนี้เราก็จะมาเพิ่มรูปภาพกันนะคะ ที่เราเตรียมรูปไว้แล้วนะคะ Mega Figure นะคะ เราก็จะใส่รูปไปนะคะ ก็จะเห็นว่ารูปก็จะปรากฏมา หรือเราอาจจะเพิ่มในส่วนของ description ตรงนี้ก็ได้นะคะ ว่า product cat เราอ่ะที่เป็น Mega 1000% เนี่ยมีคำอธิบายหมวดหมู่นี้อย่างไรบ้างนะคะ เราก็สามารถที่จะใส่ได้นะคะ ส่วนของรูปภาพถ้าเราไม่มีเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะ หลังจากเราตั้งค่ากับรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดเซฟในกลุ่มก้อนเมฆนะคะเป็นอันเรียบร้อยนะค่ะ หลังจากเราสร้างเรียบหมวดที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปดูนะคะ หมวดที่ 2 นะคะ เราก็กด new นะคะ เราก็จะเป็นกล่องสุ่มนะคะ เราก็ตั้งชื่อว่า random box เนาะ แล้วเราก็มาทำการใส่รูปนะคะ หลังจากเราใส่รูปกล่องสุ่ม Random Box เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กด Save นะคะเราก็ได้หมวดหมู่ 2 หมวดหมู่มาเรียบร้อยนะคะ ต่อมาเราจะเป็นการสร้างสินค้านะคะ ค่ะ เราก็จะมาที่เมนู eCommerce นะคะ แล้วเราก็จะมากด Product นะคะ ก็สังเกตว่าอันนี้ก็จะโชว์เฉพาะสินค้าที่ Publish แล้วนะคะ ถ้าเรากดกากบาทออกฟิลเตอร์ก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวProduct ที่ถูกสร้างไว้มาแล้ว 1 ตัวนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเราจะสร้างสินค้าตัวใหม่เราสามารถกดจาก New สร้างใหม่เลยก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเอาสินค้าที่ถูกสร้างแล้วอะสามารถที่จะทำซ้ำหรือ Copy นะคะ เราก็มาที่เฟืองตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ Duplicate ได้เลย ก็จะขึ้นคำว่า Copy แล้วเราก็เปลี่ยนรายละเอียดข้างในได้เช่นเดียวกันนะคะ ในที่นี้ขอสร้างใหม่เลยนะคะ สร้างใหม่เลยเราก็กด New นะคะ กด New เสร็จเราก็จะเป็นสร้างกล่องสุ่มนะคะ เราจะเป็นตัวชื่อตัวนี้นะคะ เราก็ก๊อปมาเลยนะคะ Copy นะคะ แล้วเราก็จะเป็นชื่อสินค้านะคะ ชื่อสินค้าตัวนี้เราก็มาดูว่าเราจะขาย เราสามารถขายสินค้าตัวนี้ได้ เราก็สามารถซื้อสินค้าตัวนี้เข้ามาได้นะคะ สามารถขายออกไปได้ เราก็สามารถซื้อเข้ามาได้นะคะ ราคานะคะ เราตั้งอยู่ที่ 380 บาทนะคะ แล้วก็ Product Type เราจะเป็นสินค้านะคะ Good ถ้าเป็น Service ก็จะเป็นพวกบริการ Combo ก็คือเป็นการจัดเซตกลุ่มสินค้านะคะ เราต้องการรวม VAT หรือเปล่านะคะอันนี้ก็คือรวม VAT ไปแล้วนะคะ แต่ถ้าไม่มี VAT เราก็กากบาทออกนะคะ แล้วก็เวลาเราซื้อเข้ามาเรามีภาษีซื้อไหม แต่ว่าในกรณีที่เราไม่ได้เป็นบริษัทหรือว่าไม่ได้ทำการเสียภาษีนะคะ เราก็สามารถที่จะกากบาท2ส่วนภาษีซื้อภาษีขายออกได้นะคะ เราก็สามารถใส่ต้นทุนได้นะคะ ว่าตัวนี้เราอาจจะซื้อมาที่280 นะคะ เราก็สามารถที่จะใส่ต้นทุนได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเซตเบื้องต้นก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาคลิกที่แถบเซลล์นะคะ แถบเซลล์นะคะ เราก็สามารถที่จะใส่รูปสินค้าเพิ่มไปนะคะเดี๋ยวเมื่อกี้เรายังไม่ได้ใส่รูปสินค้าตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะใส่รูป Random Box เข้าไปได้นะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะ add media เพิ่มได้นะคะเดี๋ยวขออัปโหลดรูปเมื่อสักครู่ใส่มาด้วยนะคะ เราก็ add เข้ามานะคะ ก็จะเป็น media ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ต่อมาจะเป็นในส่วนของว่ากล่องสุ่มเราเนี่ย เราจะให้อยู่หมวดหมู่ที่เราสร้างไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือเราจะให้ตัวเนี้ยสินค้าตัวนี้อยู่ในกลุ่มของ Random Box นะคะ ส่วนของรายละเอียดสินค้านะคะ เราก็จะมาใส่ตรงนี้นะคะ ที่เตรียมไว้เราก็มาใส่ ข้อมูลตรงนี้นะคะ หรือเราสามารถที่จะกดอะไรเราก็เป็นแบบ shortcut เรียกข้อมูลสร้างข้อมูลอื่นๆ เข้ามาได้เช่นเดียวกันนะคะในที่นี้ขอเป็น ตัว หนังสือไปก่อนนะคะ เราก็จะสังเกตเห็นว่า product ของเราเนี่ยยังไม่ได้ถูก เปิด Public หน้าเว็บไซต์นะคะ เราก็สามารถที่จะมา ทำการเปิดสินค้าตัวนี้ขายทาง Commercial on เว็บไซต์ได้นะคะ ค่ะ เราก็จะไปดูการแสดงผลหน้าเว็บไซต์ของสินค้าของเราเลยนะคะ เราก็จะเข้ามาตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าก็จะมีชื่อสินค้ามี description รายละเอียดสินค้านะคะ หากเราจะต้องการแก้ไขรายละเอียดหน้าเว็บไซต์เราก็มากดเหมือนเดิมนะคะ ปุ่ม edit นะคะสักครู่นะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะเพิ่มตัวรายละเอียดสินค้าเข้าไปได้เลยนะคะ ในที่นี้ขอข้อมูลที่เตรียมไว้นะคะก๊อปรายละเอียดนะคะ นี้ นี่นะคะแล้วก็ไปวาง ง่ายๆเลยค่ะก็วาง ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเพิ่ม หน้า รายละเอียดตรงนี้นะคะ โดยเราจะไปใช้บล็อกนะคะ เราก็จะบอกว่ากล่องสุ่มของเราเนี่ย 12 ชิ้นเนี่ยจะมีตัวอะไรบ้างนะคะ เราก็จะมาที่บล็อกนะคะ แล้วเราก็จะมาเลือกในส่วนของคอลัมน์นะคะ พอเราคลิกคอลัมน์มา เราก็จะใช้เป็นในรูปแบบนี้นะคะ ลากเข้ามานะคะ ตรงนี้เราอาจจะยังไม่เอา เพราะเราจะโชว์แค่รูปกับในตัวของ ตัวหนังสือนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็มากดตรงนี้นะคะ เราก็ จะเห็น เลือกเฉพาะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการลบรูปของสุ่มอื่นค่ะ แล้วก็รูปอื่นค่ะ ค่ะเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เราเปลี่ยนรูป ค่ะเดี๋ยวต่อมาเราจะมาทำการเปลี่ยนชื่อกันนะคะ เดิมทีตรงนี้จะเป็นติด ลิงก์นะคะ วิธีการเอาลิงก์ออกนะคะ ก็คลิกมาตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กด remove link นะคะ แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนชื่อเลยนะคะ เรามีชื่อเตรียมไว้แล้วนะคะ เราก็จะตั้งชื่อตามตัว secret นั้นๆเลยนะคะ ถ้าตัวหนังสือมัน ใหญ่ไปนะคะ เราก็สามารถที่จะคลุมตรงนี้นะคะ แล้วก็มาปรับ size font size ตรงนี้ได้นะคะ แล้วเราก็มาที่ตัวที่2นะคะ เราก็ remove link นะคะ แล้วเราก็ทำการ เปลี่ยนชื่อนะคะ เราก็คลุมนะคะเหมือนเดิม แล้วเราก็อาจจะเป็น ตัว normal ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น header ตาม default ที่ติดตั้งมาก็ได้นะคะ remove link ปุ๊บ นี่ก็กลับไปตัวใส่รูปแล้วก็ใส่ตัว ชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะมาเพิ่มลูกเล่นตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เราก็สามารถที่จะมาตรง ชื่อนะคะ แล้วเราก็มา หรือว่าปรับสีได้นะคะ เราก็สามารถมาปรับแต่งตัวหนังสือตรง inline text ได้นะคะก็เราปรับแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาดูที่หน้าช็อปนะคะก็จะเห็นว่าหน้าช็อป preview ประมาณนี้นะคะ ค่ะเราก็จะมากดที่ช็อปนะคะก็จะเห็นว่ามันจะยังเป็นตัวเบลอๆอยู่นะคะเราต้องการเปิด ตัวสินค้าตัวนี้ ขายบนหน้าเว็บนะคะเราก็สามารถคลิกมาตรงนี้นะคะแล้วก็มาเปิดปุ่มตรงให้มัน publish ได้เลยนะคะ ค่ะเราลองกลับไปที่ช็อปครั้งนะคะก็จะเห็นว่าเมื่อสักครู่สินค้าที่เบลอๆตอนนี้ก็เข้มขึ้นแล้วนะคะแล้วเราก็กดกลับไปนะคะก็จะเห็นว่าเราก็จะมีหน้าสินค้าตัวกล่องสุ่มของเราพร้อม ตัวอื่นๆตัว Secret อื่นๆด้วยนะคะ ค่ะเมื่อเรากลับมาที่ช็อปนะคะก็จะเห็นในส่วนตรงนี้จะเป็นส่วน Product Cat ที่เราสร้างขึ้นมาตอนแรกนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ Display Product นะคะว่าจะเป็นแบบ Display แบบเป็นการ์ดนะคะหรือเป็นกล่องๆหรือว่าจะ Display ลงมาเป็น list รายการนะคะ ค่ะต่อมาก็จะเป็นในสร้างในส่วนของ หมวดหมู่ของตัว Mega 1000% นะคะเราก็สามารถที่จะมาสร้าง New Product ตัวใหม่นะคะเราก็มาที่เมนู eCommerce นะคะเราก็สร้างในส่วนของ Product นะคะก็ถ้าเรากากบาทออกก็จะเห็นว่าเรามี Product อื่นๆอยู่นะคะคราวนี้วิธีเราก็สามารถที่จะไปที่ Product เดิมก่อนนะคะแล้วเราก็มาที่เฟืองนะคะแล้วก็สามารถที่จะ Duplicate นะคะ สินค้านั้นนะคะแล้วก็ทำการเปลี่ยนรายละเอียดข้างในนะคะก็เราก็เปลี่ยนรายละเอียดรูปภาพราคาเอ่ยนะคะเดี๋ยวเรามาทำการ duplicate เสร็จนะคะก็จะเห็นว่ามันจะจุดสังเกตจะมีวงเล็บ copy นะคะแล้วเราก็จะมาสร้างในส่วนเปลี่ยนชื่อกันนะคะ เปลี่ยนในส่วนของชื่อนะคะ แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของราคานะคะ แล้วก็ สินค้าแล้วก็ต้นทุนเนาะสมมติว่าต้นทุนเรา 30,000 บาท นะคะมีแวตหรือไม่ถ้ามีก็ใส่ถ้าไม่มีแวตก็ลบนะคะสินค้าตัวนี้สามารถซื้อเข้ามาได้นะคะแล้วก็ขายออกไปได้ก็จะเป็นกู๊ดนะคะสินค้า ต่อมาเราก็จะเป็นในส่วนของอันนี้เรายังไม่เปิด Public นะคะจะเป็น Product Cat ในส่วนของ เมกา 1000% นะคะแล้วก็มาทำการเปลี่ยนรูปนะคะ ตัวนี้นะคะแล้วเราก็จะมาทำการเปลี่ยนรูปตรงนี้นะคะรูปสินค้านะคะ อันนี้เราก็ลบออกแล้วก็ใส่เข้ามาเพิ่ม แล้วก็ รูปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเปลี่ยนตัวรายละเอียดสินค้านะคะ หลังจากเราใส่ข้อมูลสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มากดปุ่ม Save นะคะ หลังจากนั้นเราจะไปดูที่หน้าเว็บไซต์ของ Product นั้นๆนะคะ แล้วก็ไป go to website เลย ก็จะสังเกตเห็นว่า มันก็ยังมีตัวหน้านี้ติดมานะคะ เราก็ถ้าเราไม่เอา section นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแก้ไขกันนะคะ เราจะไม่เอา section นี้เราก็ไปคลิกตรงนี้แล้วก็ลบออกนะคะ เราก็เอามาทำการใส่รายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ ตามข้อมูลที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วเราก็อยากจะเปลี่ยนรูปแบบตรงนี้นะคะ เพิ่มรูปแบบตรงนี้เราก็บล็อกนะ อาจจะไปเลือกในส่วนของ Image นะคะ อาจจะเป็นตรงนี้นะคะ บล็อกนะคะ เราก็เลือกบล็อกมาวางไว้ตรงนี้ นะคะก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้นะคะ เราก็มาเลือกเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เราก็มาที่ Image เราก็จะเป็นอัปโหลดตัวเอกสารตัวนี้นะคะ รายละเอียดสินค้า ที่ถ้าเราไม่เอาเชฟตรงนี้เราก็สามารถที่จะมาคลิกตรงนี้ออกได้นะคะ หลังจากเราตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะกดเซฟได้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะให้รูปภาพประกอบเนี่ยสามารถที่จะมาเรียงอยู่ด้านข้างตรงนี้ได้นะคะ เราก็จะมาตรง edit เนาะ แล้วเราก็จะมาเลือก thumbnail ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาในส่วนของเลือกในส่วนของ นะคะด้านข้าง เราก็กำหนดให้รูป thumbnail มาอยู่ข้างใต้เหมือนเดิมนะคะ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะมากดมาที่ shop ก็จะสังเกตเห็นว่าเราก็เหมือนเดิมนะคะ อยากเลือกเป็นการ์ดประเภทตรงนี้ ในส่วนของตัว Mega เนี่ยยังเป็นเบลอๆอยู่นะคะ แสดงว่าเรายังไม่เปิด Publish นะคะแล้วก็จะมีตัวสีแดงๆบอกว่ายังไม่ได้เปิดสถานะนะคะ เราก็คลิกมาที่ตัวนี้เราก็เหมือนเดิมนะคะ มาเปิดสถานะตรงนี้นะคะ แล้วก็ refresh หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็กลับไปที่ shop เหมือนเดิม ก็จะเห็นว่าตอนนี้เรามีหมวดหมู่สินค้าเนี่ย2หมวดนะคะ แล้วก็ภายใต้หมวดหมู่นั้นก็จะมีสินค้าอย่างละ1ตัวค่ะต่อมาเราก็จะมาทำการเพิ่มสินค้า ให้ Product ดูเยอะขึ้นนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็มาที่ eCommerce นะคะ แล้วก็ Product นะคะ เราก็สามารถที่จะมา duplicate จากตัวเดิมเนาะ มาที่เฟืองนะคะ แล้วก็ duplicate นะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อสินค้านะคะ เราก็จะ มาเป็นในตัวค่ะเราก็จะเป็นในตัวของกล่องสุ่มนะคะ ชื่อ The Monster K Series นะคะ ก็ทำการใส่ รายละเอียดต่างๆ พร้อมเปลี่ยนรูปนะคะ แล้วก็เปลี่ยนราคานะคะ ต้นทุน500นะคะก็ยังเป็นสามารถซื้อเข้าได้แล้วก็ขายออกได้นะคะ เป็นกลุ่มสินค้านะคะ แล้วก็เซลล์เรายังไม่เปิด public นะคะก็ยังเป็นประเภทกล่องสุ่มอยู่ รูปภาพนะเรามา add รูปภาพกันค่ะ เปลี่ยน description นะคะ ทำการเซฟนะคะ แล้วก็ไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะ แล้วก็เปลี่ยนรายละเอียดตรงนี้เพิ่มรายละเอียดตรงนี้นะคะ เซฟ แล้วก็ไปทำการสร้างสินค้าเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะ เคจากตัวนี้นะคะ แล้วก็ เป็นในส่วนของ figure นะคะ เปลี่ยนชื่อ ทำการเปลี่ยนชื่อนะคะ ราคา เช็คตรงนี้เป็นกู๊ดนะคะ แล้วก็เปลี่ยน ตัว description กับรูปประกอบนะคะ จะลบรูปที่ไม่เกี่ยวข้องออกนะคะ โดยเราก็มาที่รูปนั้นๆ กดถังขยะทิ้งได้เลยหลังจากเรียบร้อยแล้วเราก็กด save นะคะเราจะมาทำการเพิ่มสินค้านะคะนำ Product นะคะมาแนะนำหน้าเพจเราเพจแรกนะคะ เราก็สามารถที่จะมากดตรง Edit นะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะใช้ Product นำ Product มาวางนะคะ เพื่อนๆต้องเปิด Publish ให้หมดก่อนนะคะ ก็คือเผยแพร่ทุกสินค้านะคะ เราก็กดตัวนี้เลยก็จะเห็นว่าระบบเนี่ยมันก็จะไปดึงสินค้าของเรามาแสดงหน้าแรกนะคะ ค่ะเราก็จะโชว์ Product เรียบร้อยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการพาเพื่อนๆสร้าง Product Cat สินค้าต่างๆนะคะ พอเราสร้างสินค้าต่างๆ เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราอยากให้สินค้าของเราเนี่ยมาโชว์หน้าเว็บไซต์ของเราอะนะคะ เราก็สามารถที่จะไปที่หน้าแรกนะคะ แล้วเราก็ใช้เครื่องมือในส่วนของ Product นะคะ ตรงนี้ลากวางได้เลยนะคะ เราก็จะได้สินค้าที่เราสร้างขึ้นเพื่อแสดงคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ